ถ้ามือใหม่จะทำรถ drift หรือว่าใครที่เพิ่งโหลดเกมมาเนี่ย มันจะตั้งค่าอยู่อย่างนี้ใช่ปะเราต้องตั้งค่าออกไว้ก็ให้ตั้งค่าตามนี้เลยนะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่ที่แบบเพิ่งโหลดมาเลยนะครับ หรือคนที่ไม่เคยเข้ามาตั้งค่าตรงนี้ก็ตั้งค่าตามนี้ซะนะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็ด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AiBoxzTV ในคลิปในวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนทำรถ drift นั่นเอง ซึ่งจะเป็นการทำใน patch ใหม่นี้นะครับ patch ล่าสุดเลย ผมก็ยังไม่เคยทำนะใน patch ล่าสุดเนี่ยก็รถที่เราจะเอาไปในวันนี้ก็คือ R35 นั่นเองนะครับสำหรับใครที่อยากทำรถ drift นะครับต้องเป็นเครื่อง925 ขึ้นไปนะครับเครื่อง 925 HP ขึ้นไปนะครับหรือใครที่มีงบขึ้นมาหน่อยก็เครื่อง 400,000 เลยก็ได้นะเครื่องแบบ 1,600 อะไรแบบนี้นะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมทำเครื่อง 1,600 ก่อนละกันเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนทำเครื่อง 900 แล้วกันนะอย่างแรกเลยนะครับทุกคนซื้อเครื่องซื้ออะไรให้มันสุดแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาซื้อยางครับผมซื้อยางอันตรงกลางนะยาง 6,000 นั่นแหละแล้วก็ไป burn ให้เหลือ 0% เลยถามว่าเปอร์เซ็นต์มันดูตรงไหนก็ดูตรงฝั่งขวานะครับตอนนี้ยางของผมมันเหลืออยู่ที่ 81% นะครับซึ่งเราต้องการ 0% เนาะเราก็ต้องไป burn เพิ่มโดยวิธีการ burn ของผมนะครับก็จะ ไอ้เชี่ยหื่นกามเนาะก็แบบนี้นะครับผมเอารถจิ้มหน้ากำแพงนะแล้วเราก็ปรับมุมกล้องให้มันออกห่างถ้ามันอยู่ใกล้เดี๋ยวมันจะ lag ยิ่งอยู่ใกล้ยิ่ง lag นะครับ ถ้าใครไม่อยากเครื่องร้อนซูมออกมานะแล้วถ้าใครขี้เกียจกดแช่เนี่ยเราก็ต้องกดที่แผนที่นะครับนี่แล้วมันก็จะเนี่ย burn ให้เราเองเลยคันเร่งมันก็จะค้างอยู่อย่างนี้นะครับแล้วเราก็ปล่อยให้มัน burn ไปเรื่อยๆจนเหลือ 0% เลยโอเคครับทุกคนตอนนี้ยางเราก็เหลือ 0% แล้วนะครับอย่างที่เราจะทำต่อไปนั่นก็คือการจูนเกียร์นั่นเองนะหรือว่าใครไม่อยากจูนก็แล้วแต่นะครับไม่จูนมันก็ drift ได้เหมือนกันนะทุกคนเชื่อผมปะถ้าเราไม่จูนเกียร์มันก็ drift ได้เอ้าทุกคนไม่เชื่อมาเดี๋ยวผมทำให้ดูเลย เดี๋ยวเขาจะหาว่าผมขี้โม้ดูนะทุกคนอันนี้ยังไม่ได้จูนเกียร์นะผมจะสับเป็นเกียร์3ไม่ก็เกียร์4นะครับแล้วแต่ชอบแล้วแต่ถนัดจะเป็นเกียร์5ก็ drift ได้นี่เห็นปะ เกียร์5มันไม่ได้นี่หว่าเอ้าโอ้โห แล้วมันจะยู่อะไรขนาดนี้อ่ะขอตัวไปซ่อมรถแป๊บนึงนะครับ
么么哒。
ผมจะใช้เกียร์4ในการ drift แล้วกันนะดู นี่ยังไม่ได้จูนเกียร์เนี่ย เฮ้ยทำไมผมรู้สึกว่ามัน smooth เยอะกว่าเดิมวะ ทุกคนคิดเหมือนผมปะมัน smooth ขึ้นกว่าเดิมอ่ะ คิดเองหรือเปล่าวะ ผมรู้สึกว่ารถมัน smooth กว่าเดิม ไม่ได้โม้นะ นี่ไม่ได้จูนอะโอเคอันนี้ผมกะเองครับทุกคน <laughs> ชืบ นี่ไม่จูนมันก็ drift ได้เห็นว่าไม่ต้องไปเสียเวลาจูนเกียร์โอ้ย โอเคเป็นไงเท่ปะล่ะ drift มา เลยครับผมโอ้โห คือพูดตรงๆนะหลังจากคลิปที่ผมได้ drift ล่าสุดไปอ่ะผมก็ไม่ได้ drift อีกเลยเว้ย คือผมเป็นอะไรไม่รู้แบบไม่ชอบไปเล่นหลังไมค์อ่ะผมชอบแบบ drift ตอนเฉพาะอัดคลิปไปมันก็เลยดูกากอย่างนี้แหละ ปังเรียบร้อยฮะผมแค่จะมาแสดงให้ดูว่าไม่จูนรถมันก็ drift ได้แสดงศักยภาพไปลูกไม่จูนมันก็ drift ได้ เฮ้ยโอเคได้อยู่เป็นไง เห็นปะ เนี่ยแค่เนี้ยมันก็ดิฟได้ละดิฟได้แบบชิวๆครับผม โอ้โหช้าไปว่ะเดี๋ยวผมจะลองจูนดูแล้วกัน อันนี้ขึ้นให้หมดเลยผมจะจูนแค่เกียร์หนึ่งเกียร์เดียวนะ โอเคจูนประมาณนี้มันจะดิฟได้ปะวะอันนี้คือจูนมั่วนะครับทุกคนจูนมั่วจริงๆนะมันก็ดิฟได้เหมือนกันเห็นปะเราแค่ทำให้ล้อมันฟรีแค่นี้มันก็ดิฟได้แล้วรถดิฟจะเอาอะไรมาก เห็นปะ น่ะ ชิวๆเลย โอ้โหอัปเดตใหม่โคตรชอบอะนี่ผมปรับภาพกากแล้วเนี่ยเหมือนปรับภาพสูงเลยเสียดายแต่มันไม่มีเงาผมไม่อยากเปิดภาพสูงนะเพราะว่าเครื่องแม่งร้อน ร้อนแบบร้อนจี๋เลยอะ นี่เห็นปะ อันนี้คือจูนมานิดนึงนะครับติดอ่าง <laughs> โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ อยากดิฟให้มันได้สัก1,000 เมตรอะไรแบบเนี้ย ผมว่ามันทำไม่ได้หรอก ทำได้ดิเราต้องคิดว่าตัวเองทำได้ โอเค ฮึบ อย่าให้มันเลยก็พอ โอเคได้อยู่ เฮ้ยได้อยู่เว้ยได้อยู่ อย่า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  โหเสียวาบเลย เฮ้ยไม่นะโอเค ยังรักษาแต้มไว้ได้อยู่ ชิบหายละ ชิบหายละเอ้ยยังอยู่ โอ้ยใจหายใจคว่ำ ไหวชิวครับผม โอเคผมเริ่มจัดจังหวะมันได้ละคือตอนโค้งให้เราปล่อยเลย ตอนโค้งเนี่ยให้เราปล่อยเลยฮึบ โอเค แล้วเราก็ค่อยมาเร่งตอนแบบว่าทาง ที่มันต้องตรงไปแล้วเราก็แค่ปล่อยทางโค้งก็พอแล้วเราก็เหยียบโอเคอธิบายอะไรที่อะไรของกูเนี่ยโคตรไม่เข้าใจเลย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าผมอธิบายอะไร ลงไป แต่ตอนนี้รู้สึกว่าตั้งใจมาก ได้อยู่นะได้อยู่นะ ได้อยู่นะได้อยู่นะ อย่าชนก็พอ อ๋อ ทำดาวทั้งที่ไหนล่ะ Easy boy โอ้โหกูเล่นตั้งนานกูลืมเปิดเสียงเกมไอ้เหี้ยโอเคปิดตำนาน200 เมตร เอ้า ผมนึกว่าผมลงโซโล่ไปกดทีม4เฉยเลยโอ้โหลืมดูครับทุกคนอะไรครับเนี่ยมันเบอร์อะไรวะเบอร์วลักแถบหรือเปล่า เอ้าทำไมมันโดดไม่ได้โอ้โหฉายเดี่ยวเองดีละไม่มีคนลงกับเราฟาร์มก่อนแล้วกันฟาร์มก่อนแล้วกัน อุ๊ยตกใจหมด มันจะตึงแค่ไหนกันเชียวเฮ้ยปืนนี้โอ้คิดถึงปืนนี้ว่ะฝนตกอีกแล้วฝนตกในชีวิตจริงอีกแล้วครับทุกคนอะไรวะเนี่ยตกบ่อยๆ เราจะเอากับระเบิดวางไว้ตรงนี้ เผื่อมีคน ลงมาเหยียบ VSS อุ๊ย อะไรอ่ะโอ้ ชิบหายแล้วทุกคน ไม่มันเดือดจังวะโอเคไม่มีคนไปชุบมัน ไปก่อนเด้อไปก่อนเด้อจ้าโอ้โหยิงโคตรเจ็บเลยอันนี้มันต้องตึงแน่นอนครับ เฮ้ยโอ้ยลก ไปแล้วกูวิ่งแล้วไปจริงละไปดักมันนะครับโอ้โหแล้วฝนมันตกหนักขึ้นเรื่อยๆอ่ะเอา เสบียงสาระเสบียงสาระเสบียงคืออะไร โอเคตรงนั้นแหละ ไปแล้ว สวย เราจะกลับไปแก้แค้นมันเฮ้ยนู่น ไม่รู้ว่าคนเดียวกันหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าน่าจะไม่ฟาร์มโคตรชิวอ่ะมันน่าเจ็บใจชะมัดเลยทางนู้นก็มี นู่น ชิวเนาะก่อมึงอ่ะ เจ็บอยู่เนาะเจ็บเนาะ ผมว่ามัน อ๋อจะละ โอ้โห